วันนี้วันที่5มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่3ที่ข้าพเจ้านางสาวเป็นจวนมูนลือขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสต,ติรละลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทชุมนุมบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักรวาเรสุอันตระคชันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชาศาสุนันตุสักขโมคธรรมสัเกเเกเมจรูปีคลิสิคารตะเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรเถจคามตะรุวานะคะหานีเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมาจจยันตุเทวาชลธะ ละวิสมียัคขันทพนาธานาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนางสทาทวโมสุนันตุธรรมะสวนราคารอยัมพะทันตาธรรมสวนราคารูอยัมพะทันตาธรรมะสวนราคารูอยัมพะทันตาหมดบูชาพระรัตนไตอนาาาร,อ,อ,าาารอ,อ,อิมินาสากาเรณพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณสังฆังอภิปูชยามะ บทสวดบทกลาบพระรันตนตรัยอารหังสมาสัมพุทโธพระควาพูดทางพระควันตังอภิวาเท,ทมีส่ากขาโตพระคะวตาธโมธรมังนัมสามีสุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังโคสังคังนมามีบทสวดนามการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ <salud> ุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสละะขัมมะนะปาทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสระนางคาฉามิตติยัมปีทำมังสระนางคาฉามิตติยัมปีสังฆังสระนางคาฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสระนางอันยังพุทโธเมสระนางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสดที่มหนุนตุสัพพทานาทิเมสระนางอันยญญ์ทมโมเมสระนางวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสดที่มหนุนตุสัพพทานาทิเมสระนางอันยังสังโฆเมสระนางวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโซที่มีหอตุสัพพทาหมดพุทธานุสติอิติปิโสภควาละหังสมาสัมพุทโธวิชาสจรณสัมปนโนสุขโตโลกวิทูอนุตโลปุริสธรรมาสารถิสัทธาเทวมนุษยสานางพุทโธภควาติธรรมานุสติสวาขาโตภควตาธโมสันทิติกอการิกเอหิปสิโกโอปัญญิกปปจจตังเวทิตโพเวนโยหิติ สังคานุสติส so. ุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยะทิทางสตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสสะปุคลาเอสาภะคะวโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระเนโยอนุตรางปุญญกเขตตังโลกัสสาติ รัตนสูตรยาณิทภูตานิสมาคาตานิภูม,มานิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุสมนาพระวันตุอัโทปิสักกะจะสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกะโลธะมนุสยาปชายะหิวาจัละโตจัดหารันติเยพระลิงตัสสมาหิเนรคขะาอาัตปะมัตตา ยังกิจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอัติตถาคตนะอิทัมปิพุทธเทระตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุคยังวิราคังอะมาตังปติปณีตังยะทัตชะคาสักกยามุนีสามมาหิโตนะ เตนะธรรมมีนะสมาธิกิจจิอิธรรมปิธรรมมีรัตนังปฏิปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหติโหตุยัมพุทธ,ธเศธโถปะริวัตยีสุจริงสามาธิมนนนนะิมานันทินันตาริกัญยะมาหุสมาธินาเตน,าามมนะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมมีรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐาสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักินียะสุขตัสสาสาวกกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัเจนะสวัตถิโหตุเยสุป,ปยุตตามนะสา,าทัพหีนะนิกานิมิโนโคตมะสาสะนำหี เอปติปตามะอะมะตังวิไคยหาลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัตถิหุนตุยะย,ยทิน,นะทักขีโลปั t h วิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปะกกัมปิโยตัฏฐุะมังสัปปุลิสังวัธามิ โยอริยสัจจานิอเวจจปัสติอิธรรมปีสังเครตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติธรรมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตเตโหติสุสัพพู้สัพปะมัมตา นาเตภวังอัฏฐมะมามะม,มาที่ยันติอิทัมปิสังเคระตะนานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตถิโหตุสหาวัสทัศ,ทศานะสัมปะทายะตยัสุธรรมาชิชาติชหิตาภวันติสก,กายะทิฐิวิจิกิติตันจะศีละพัตตัง วาปิยทัตถิกิจิจตูหปาเยหิจวิปปมุตโตชะาชะจาภิธานานินานิอภพโภกาตุงอิธรรมปิสังเคละตะนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถีโหตุกินจาปิโสกัมมังกะโลปิติปะปาปะกัมกาเยนะวาจายุทะเจตาสาว,วาอัพโโสตัสสะปัทิทะ ชทธายะอาภัพตาทิธาประทัสสาอุตตาอีธรรมปิสังเครตะนางปนีตงังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวนบปะคุมเพยัถาพุสิตะเคคิมหานะมาเสปฐามิฐ <c oughs> ปฐามิธ มัสมิงคิมเหตะถูปะมังธรรมวรางอะเทสัยนิพานะคามินปะระมังหิตายะอิธรรมปีพุทธเทละตนังปณีต่างเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุวโรวรันยุวัฏโทวลาหันโลอนุตตโธรรมวรางอะเทสัยอิธรรมปีพุทธเทละตนงปณีต่างเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุขีนางปุรานางนะวังนัตถิ สัมภวังวิรัตตะอิตายะทิเกภาวัตสตมิเตขีนพีชาอาวิลุหิฉันทานิพันติทียายาถายมปทิโปอิธรรมปิสังเคละตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวทัทถิโหตุยานีทาภูตาีิสมาคตานิภูมมานิวายานิวะอันตลิเข ตา,ตาถาคตังเทวมนุษะปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหตุยานีทภูตานิสมะคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุษะมนุษะปูชิตังทำมังมัน นามัตสามะสวัตถิโหตุยานีทะภูตานิสมะคาตานิภูมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคตังเีวะมนุ์สะปูชิตังสังคังนามัตสามะสวัตถิโหตุอาตาติยะปริบุรยโยสัพพะโลขว,มขวิมุตโตสัพพัตตราประวัชิโตสัพพเวระมะติกันโต นิพุโตจตุวัวงภะวะสพีติโยวิวัชันตุสัพโลโควินัสตุมาเตตะภวัตวันตรารโยสุขีทีคายุโกภะวะอภิวาธานาสีลิสะนินจังวุฒาปจายโนจัตตารลธรรมาวัตตันติอายุวันโนสุขันพลลง าทิตตะปริยายสูตรเอวังเมสุตเอวังเมสุตังเอกังสมัยังพระขวาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงพิคุสหัสเสนตัตตะโคพระขวาพิคุอมันเตสิสัพังพิขเวอาทิตตังกินจะพิขเวสัพังอาทิตตังจากขงพิขเวอาทิตตังรูปา อธิตาจักขวินยานังอธทิตตังจักขูสัมผัสโสอธทิโตยามปีทางจักขูสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขาวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปิอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคัตขนาโทสัตขินาโมหัตขีนาอธทิตังชาติยาชลามะนะมรณะโสเกหิ อาิเทเวหิทุเขหิโธมัสนัตเสหิอุปาชาเสหิอทิตตันติวะวะทามิโสตังอทิตตังสัทธาอธทิตตาโสตะวิญญาณังอทิตตังโสตะสัมผัสโสอทิโตยามปิทางโสตสัมผัสสปัจจายาอุปาชติเวทติยังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอธทิตตังอทิตตังลาคั ลาคัดคีนาโทสัดคินาโมหัดคีนาอริตังชาติยาชาลามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกเขหิโทมะนัเสหิอุปาชาเสหิอธิตันติวะทามิคานังอธิตังคันธาอธิตาคานะวินยานังอธิตังคานะสัมผัสโสอธิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปะ ชาาอุปัชะติเวทะติยังสุขังวาทุกังวาอทุกขมะมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาคัดขีนาโทสัตขีนาทโทหัดขีนาอธิตังชาติยาสลามะละเนนะเเกหิปะลิเทเวหิทุกเถหิหมณัสเสหิอุปาชาเสหิอธิตันติวัฏามิ ชิวหาอธิตาสัพสาอทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทางชิวหาสัมผัสสัปจยาอุปัชติเวทะติยังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังลาพัทขีนาโทสัทขีนาโมหัตขีนาอธิตังชาติยาชารามะ ระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปาชาเสหิอาทิตตันติวะทามิกายโยอาทิตโตโผตะลบพาอาทิตากายาวิญญาณังอธทิตตังกายะสัมผัสโสอธิตโตยัมปิทังกายะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทะติยังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมาสุขังวา ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคัสขีนาโทสัสคีนาโมหัดคีนาอธิตังชาติยาชาลามะนะมารานัระโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิทัมโมนัสเสหิอุปาอุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิมนอาทิตตูธรรมาอทิตมามโนวิญญาณังอทิตัง มโนสัมผัสโสอธทิตโตยัมปิทางมโนสัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทะติยังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปิอธทิตังเกนะอธทิตังอทิตตังราคัทีินาโทสัตทีินาโมหัตทีนาอธทิตตังชาติยาชลามาละนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิธโมโทมัณเสหิอุปายาเสหิอธทิตตันติวะทามิ เอวังปสัสสังพิขเวสุตตวาอริยสาวกโกจักขุสัมิงปีนิพพินทติรูเปสุปินนิพพินทติจักขุวิญญาณีปีนิพพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพพินทติยำปิดทางจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพพินทติ โสตสมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสสีปีนิพินทติยาปิทางโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทติยิตังสุขังวาทุขังวาอรุขขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติคานัสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานวิญญาณีปีนิพินทติ คานะสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทางคานะสัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติชิวหายาปินิพินทติละเสสุปีนิพินทติชิวหาเวญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทางชิวหาสัมผัสสปัจจะยาอุปั อุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอัทุกขะมาสุขังวาตัสเมิงปีนิพินทติกายัสเมิงปีนิพินทติโธตัพเพสุปีนิพินทติกายะวิญญาณีปีนิพินทติกายะสัมผัสเสปีนิพินทติยามปิทางกายะสัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะอัทุกขะมะสุขังวาตัสเมิงปีนิพินทติ มัส,สมิงปีนิพินทติธรรมมีสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปินิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามปทางมโนสัมผัสจะสปัจจะยาอุปัชติเวทะยตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขางมะสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัดสมิงวิมุตตมีติ ยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมมาจาริยังกตังกะระณียังนาปะรังอิทธตตาญาติปชานาติติอิทธมะมวจะภะคะวาอัตานะอัตามะนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปะปนะเวยาการาัสมิงพัญญามนีตัสสะภิกขุสหัสสะ อนุธาอนุปาทายะอาเสเวหิจิตานิมุวิมุตจิงจิงสุติเอมาเมสุตังเอกังสมยังพะควาพาลานสิยังวิหารติ ิสิปติเนมิคทาเยตัดตาราโคพะควาปจ,จัวัคิเยพิกขูอมันเตสิลูปังพิกเวอนันตาลูปังจะหิทังพิกเวอัตตาอภะวิสณะ,ะยิทังลูปังอาพาทายะสังวัตเตยะรับเพถะจะลูเปเอวังมีลูปังหิโหตุเอวังเมลูปัง มาอาโหสิติยัตสมาจะโขภิคเวลูปังอนันตาตัดสมารโรปังอาพาทายะสังวัตติน่าจะรับพัติลูเปเอวังเมลูปังโหตุเอวังเมลูปังมาอาโหสิติเวทนาอนันตาเวทนาจะหิทางภิขเวอัอตาอภาภวัตสะนนยิยทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยลเพทะ สวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาอโหสิติยัตสมาจะโผพิฆเวเวทนาอานัตตาตัดสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินัจะรับพตัติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาอโหสิติสัญญาอนันตาสัญญาจะหิธรรมพิฆเวอัตตา พระวิสนะทิยังสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะรับรับเพทาจะสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอญญ uma, วังมีสัญญามาอโหสิติยัสมาจะโขพิขเวสัญญาอะนันตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตติน่าจะรับพัติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญา มาโหสีิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทางพิกเวอัตตาอภะวิสังสุหนะยิทางสังขาราอภาทายะสังวัตเตยุงรับเพถาจะสังขาเลสุเอวังมีสังขาราโหตุเอวังมีสังขารามาอหิสุนติัาสมาจะโคพิกเวสังขาราอนัตตาตัดสมาสังขาราอภาทายะสังวัตติน่าจะรับพัตติ สังคาเลสุเอวังเมสังคาราหงุตเอวังเมสังารามาอะเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณันจะหิทางพิกเวอัตาอภวิสัตนะยิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตเตยะลพพทาจะวิญญาณีเอวังเม โอตุเอวังมีวิญญาณังมาอโหสิติยัสมาจะโพภิกขเววิญญาณังอัตตนังตัดสมาวิญญาณังอาาทายะสังวัตติน่าจะรับพระติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาอโหสิติตำกิงมัดมัญญาถะภิกขเวลูปังนินจังวาอนนินจังวาติอนินจังพันเต ยัมปนาเน,นจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนาเน,นจังทุกขังวิปปตินามะธรรมังกัลลังนุตังสัมมะนุปัสิตุงเอเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนหิตังพันเตตังกิงมัญญะถะพิทเ,เวเวทนาวนินจาวะ อนินจาวาติอนินจาพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังวัพันเตยัมปนานินจังทุกขังวิปปลินามธรรมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเว สัญญานินจะาอนินจาวาติอนินจาพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวิปปินามะธรรมมังกัลลังนุตังสัมมะนุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสนิเอโสมอัตตาติโนเอตังพันเต ตังกิงมัญยะถะพิกเวสังขานินจังนินจาวาอนินจาวาวติอนินจาพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวิปปลินามธรรมังกัลลังโนตังสมะนนปสิตุงเอตังมะมะเอโซหะมัสมิเอโซมีอัตตานิโนเหตตังพันเต ตังกิงมัตตังกิงมัญญาถาภิกขเววินยานังนินจังวาอนินจังวาติอนินจังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานินจังทุกขังวิปัสสนามธรรมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัตสมิ เอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตัสสมาติหาพิกเวยิงกันจิลูปังอติตานาคตะปัจจุปันตังนังอัชันตังวาพระหิทวาโอลาลิกังวาสุขุสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทูเลสติเกวาสัพพังลูปังเนตังมะมะเนโสมะ หะมัสมินะโมนะเมโสอัตตาติเอวามตังยะถหาภูตัง,ตงสำม,มัปปัญญายะทัทัพังยาการยากาจิเวทนาอตตีตานาคตะปัจจุปันนาอัจชัมตาวาพรหิทธาวาโอราลิกาวาสุขุม,มาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเลสันติกีวาสัพพา เวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมันสัมปัปมัญญายะทัตทัตทัพพังยากายจิสัญญาอติตานาคตะปัจจุปนาอัชัะตาวาภิกขทวาอาลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนีตาวา ยาลูเทสันติกีวาสัพพีสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมะมัสมินณโมเสหมมเมโสอัตตาหิอวะเมตังยะถาภูตังสม,มัตปัญญายะทัพทัดพันทัพพัพเยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปนนาอชัชามตาวาระหิทวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณีตาวาเยรูเลทูเรสันติเกวาสัพเพสังขารานตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมีโสอัตตาติเอวามีตังยะถาภูตังสัมปัญญายะทัทธพัง ยังกิติวิญญาณังอตีตานาคนตะปัจจุบันนางอัชฉามตังวาพหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมามังวาหินางวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพัง <c oughs> วิญญาณังนีตังมะมะนีโสหะมัสมินะเมโสอัตาหิติ เอวะมีตังยะถาภูตังสมัตปัญญายะทัตทัพังเอวังปัสสะปัสสังพิกขเวสุตตวาอริยเสวโกรูปัสมีนปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายาปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิีนปินิพินทตินิพินทางวิ วิรัชติวิลาคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวิวุวสิตังพรมจาริยังกัตตังกะละนียังนาปาลังอิทัตตาญาติปชานาติอิทัมโวจะภะคะวาอัตามะนาปจาวัคเียพิกุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัส,สมีนจะปะนะเวยาการณัส,สมี נ พันยมาเนปัจจะวัคคียานาังพิโูนางอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจินจริงสูติ